สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ เราอยู่กันกับ Spiral Abyss เวอร์ชัน สามจุดแปด นะครับ บอกเลยว่ามันง่ายขึ้นเยอะ มันง่ายขึ้นเยอะนะครับ เออโดยเฉพาะด่านสองนะครับ ด่านสองก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนนะ ก็มีแค่ Eremite ที่เกิดมาพร้อมกับฟาตุยนะครับ ฟาตุยจะยืนห่างกันหน่อย แต่ถ้าเรามีน้ำมาด้วยเนี่ย ซึ่งเราเรามีน้ำมาจากด่านแรกอยู่แล้วนะครับ เออ ถ้าใครมีน้ำมาเนี่ย ด่านที่สองก็จะได้เปรียบนะครับ โดยเฉพาะคนที่มี ดี พี เอส น้ำเนาะ อืม ก็สามารถแบบเก็บได้อยู่แล้ว เพราะตัวนี้มันจะยืนห่างกันแล้วมันจะกางโล่นะครับ ส่วนพอหมด wave แรกนะครับ wave ที่สองก็จะเป็นอัศวินแคทเหลียซึ่งมันจะเกิดแบบอยู่ชิดกันเลยนะ เออ มันจะเกิดอยู่ชิดกันเลย แต่ว่ามันจะมีตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัวไฟมันจะค่อยๆเดินถอยหลังนะครับ กับตัวธนูเนาะ เออ แต่ธนูก็จะแบบถอยๆไปยิงไกลๆได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามีตัวรวบนะครับ เราก็จะคุมให้มันอยู่ด้วยกันได้ แล้วเราก็ฆ่าทีเดียวได้หมดเลยนะครับ เออส่วนครึ่งล่างก็ตัวเซมิโคลอนนะครับ มีสายฟ้ามาด้วย damage แรงๆนะครับ มี Hyper Bloom ก็คือจบอยู่แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะ ทีมพี่ออกมาก็คือ Hyper Bloom บนล่างนะครับ มาจากด่านที่แล้วนะครับ เออ มาถึงก็พี่ก็เตรียมตัว skill นะครับ แล้วก็สังเกตว่าเออ มันยิง skill มาด้านนี้แสดงว่ามีตัวหลบอยู่ด้านนี้นะครับ ก็มาเจอว่ามันมีตัวปืนอะนะทุกคนนะอยู่สองข้างเลยนะครับ เราก็พยายามเก็บตัวปืนตัวแรกให้ได้ก่อนนะครับ ไม่ต้องเล็งที่ตัวมนุษย์นะทุกคนนะไอตัว Eremite นะครับ เออตัว Eremite เดี๋ยวมันเดินตามนะครับ ให้วิ่งไปตีตัวปืนก่อนนะครับ เพราะว่ามันกลางโล่แล้วก็มันยิงไกลนะทุกคนนะ เดี๋ยวอีกสองตัวนั้นมันก็ตามมาเองนะครับ มันจะมี skill ทำให้เราแบบติดคูดง cooldown อะไรนิดหน่อยก็ไม่มีปัญหานะครับ อ่าเนี่ยพอเราเก็บตัวปืนได้ละเราก็เอา Hyper Bloom นะครับ จัดการพวกที่เหลือนะทุกคนนะ อ่าเสร็จแล้วก็จะเป็นพวกอัศวินแคเรียนะครับ ก็ดูดเข้ามารวมกันไปเลยนะครับทุกคนครับ แล้วก็โจมตีด้วย Hyper Bloom นะครับ ก็เดี๋ยวมันก็จะตายเองนะ อย่าให้มันได้ขยับเลยนะครับ ทุกคนครับ เออ ดูดเข้าไว้ครับทุกคนครับเนี่ยดูดเข้าไว้ อ่าแนะนำนะครับ ต้องเป็นเอ่อถ้าใครเล่นทีมแช่แข็งอ่าสมมติว่าคุณเอ่อใช้ทีมแช่แข็งนะ คุณใช้ซูโคสได้ เออซูโคสถ้าแช่แข็งแล้วก็ดูดพวกนี้จะทำได้นะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ซูเอ่อทีมแช่แข็งนะครับซูโคสเนี่ยดูดคันเหลี่ยยากมากแล้วมันจะกระเด็นออกไปด้านข้างครับไม่รู้เป็นอะไรนะครับ โมเดลการระเบิดของมันแบบแปลกๆนะ แต่พี่เลือกใช้คาซึฮะนะครับ เพราะว่าพี่เลือกเอาเวติไปข้างล่างเนาะอ่ะด่านนี้จริงๆเวติก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากนะครับทุกคนครับ แต่เราก็เอามากดเพื่อลดต้านทานเข้าไว้นะทุกคนนะเพื่อให้ damage น้ำเรามันแรงขึ้นนะครับ เราก็เอาเลี่ยหลานตีตีหน่อยนะครับทุกคนครับ เสร็จแล้วก็ Hyper Bloom รัวๆไปนะครับ ง่ายๆเลยพอมันหายตัวนะครับเราก็ตามไปเก็บมันลงนะครับเราถ้าเรามีพืชกับสายฟ้านะครับซึ่งเราเล่นทีมไฮโปบูมมีอยู่แล้วเราก็จะน็อกมันได้แบบนี้รวดเร็วแบบนี้เลยครับเออเราก็จะไม่เสียเวลาในการน็อกนะครับพยายามเรียกน้ำขึ้นมานะทุกคนนะปกติแล้วก็ใช้เวลาไม่ถึงนาทีหรอกนะครับสำหรับตัวนี้นะครับแต่ถ้า ทีมเราแบบมาครั้งแรกเออมาครั้งแรกเล่นทุลักทุเลหน่อยก็ นาทีครึ่งนะครับพี่คิดว่าประมาณนั้นนะ ก็ไม่
好像有点痛啊。
เอ่อไม่กินเวลามากนะครับสำหรับตัวนี้นะทุกคนนะอ่ามันหายตัวไปอีกรอบนึงนะครับเราก็มองหาครับมองหา เนี่ยเห็นไหมถ้าสมมุติว่าเรามีตัวพืชมาด้วยเนี่ยแล้วเราใส่สีพืชนะครับมันก็จะแบบ มีลูกศรชี้ลงนะครับหรือถ้าใครมีนาฮิดะมันก็จะมีสแตมป์ยันเราก็ยิ่งหามันเจอง่ายเนาะเออถ้าเราหามันเจอง่ายก็สบายหน่อยนะครับตัวเนี้ย มันแพ้ทางนาฮิดะ เออพูดตามตรงเลยคือนาฮิดะสามารถกดสแตมป์ยันรอบตัวแล้วก็ไล่ตีมันได้นะครับเนี่ย มันก็จะตายแล้วครับมันก็จะตายแล้วถ้าใครจะ save พลังงานหรือจะอะไรก็กดไปได้นะครับเออจังหวะเนี้ย เรียบร้อยนะครับง่ายๆนะครับเออมี Hyper Bloom ก็ชีวิตก็จะดีเนาะ ถ้าใครไม่มี Hyper Bloom นะครับก็ถ้าสมมุติว่าตีทีละล้านได้ก็ไม่เป็นไรนะเออจริงๆอย่างรอบก่อนอ่ะที่มันมีตัวอัลกอริทึมอยู่ด่านสามเหมือนกันแล้วอยู่ห้องบนอ่ะพี่ก็ไปดูนะบาง ไอ ดี ที่เขาแบบของแรงจริงๆเขาตีทีละล้านหกอะไรอย่างเงี้ยเออมันไม่ทันหายตัวแล้วเขาตีทีเดียวมันก็ตายแล้วนะครับก็ไม่ต้องใช้ก็ได้เนาะเออแต่ถ้าใคร damage ทั่วไปก็เอาสายฟ้ามาครับอย่างน้อยเนี่ยต่อให้เรา ไม่มีพืชนะเออเราก็ยัง stun มันได้นะครับด้วยสายฟ้าแต่ถ้าเรา stun มันไม่ได้เลยเนี่ยทีมเราไม่มี stun เลยเนี่ย มันจะหายตัวอยู่เรื่อยครับมันหายตัวแล้วมันเกิดออกมามันก็จะหายตัวต่ออีกนะครับมันไม่มีเวลาให้เราตีเนาะเพราะฉะนั้นต้องมีสายฟ้าหน่อยก็จะชีวิตก็สบายนะครับ ส่วนข้างบนก็มีตัวรวบก็ชิวๆเลยล่ะถ้าใครมีตัวรวบนะครับเออไม่เวติก็คาซึฮะนะครับใช้ได้ก็ชิวๆเลยนะ โอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ